ก่อนไหน
นั่งเฮ็ดกับข้าวให้ช่างกินบ่นะ
เจ้าอยากกินแบบใด เจ้าอยากกินแบบใด ลาบ ก้อย หรือว่าอยากกินแบบปิ้งบ่ อยากกินแบบใด
ครอบครัว
อยากกินขั่วบ่
มาเพิ่นทันได้กินข้าวเที่ยงพอดีว่านะ
อยากกินขั่ว อยากกินขั่วเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวเวียงขั่วให้เด้อ
มาให้เพิ่นไปซื้อ
เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นบ่ เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เพิ่นเลย
เฮ็ดบ่เป็น จะต้องมาเฮียนนี่ จะต้องขึ้นมาเบิ่งบ่าวเวียงเฮ็ด จะต้องมาเบิ่งบ่าวเวียงเฮ็ด
ขึ้นนั่งเทิงเลยก็ได้ล่ะ
นี่ มานั่งนี่
ขึ้นนั่งเทิงเลย
ไปขึ้นไปนั่งข้างบ่าวเวียงนี่ก็ได้นี่
ล่ะเคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ดบ่น้องเดช
เคยอยู่บ่ โอ้
เฮ็ดให้ข้อยกินเบิ่งดูมื้อนี้
ไปขึ้นไปล่ะ ขึ้นเลย
เขินอีกแล้ว เขิน
ขึ้นมานั่งอยู่นี่
เขินอีกแล้ว เอ้ย เขินเลยแท้น้องแดง
บักแตงได้หั่นบ่ บักแตงฮะ เพิ่นยกมาบ่ล่ะ
เอา สบายดีตู้
โดย
แม่นหยังอันนี้
ถือมีดเนาะ
ปา เข้ามาก็บ่ท่ากันจักดี้เนาะ บัดไปซื้อซี้นก็ยังไปนำกัน เบิ่งหา หลายเติบบ่นี่ ปา
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีเพื่อซอยเบิดนี่ เกือบเต็มกระซ้ำพุ่นแน่นี่
จักโลบ่เฮาไป 3 โลบ่เฮาไปซื้อนะ
รวมทั้งกระดูกนะ 3 โล
3 โล ใช้กระดูกเลยนี่ซะ
ให้แม่เพิ่นไปล้างต้มเนาะพี่น้องเนาะ ตู้สิทธิ์เบิ่งวิดีโอประเด็นอยู่บ่ฮะ
เล่นอยู่ 19 นาทีแล้ว
โดย
เจ้าสิเอาจักนาทีนี่
เดี๋ยวสต็อปไปก่อนก็ได้ตู้สิทธิ์
สต็อปเลยล็อกไว้บ่
โดย
เนาะ
ปลูกง่าย
เพื่อมันสิบ่ฮ้อนเนาะ
เบิ่ง ข้อยสิมาให้กำลังใจตู้เวียงก่อน กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้สิทธิ์ทีมงานขายดีขายดี ขี้แกบอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย หรือว่าตู้สิทธิ์ปันสุขเนาะทุกคนเนาะ โดยมื้อนี้ตู้สิทธิ์ก็ได้มาแบ่งปันความสุขทางบ้านน้องแดงน้อยเนาะมื้อนี้ทุกคนเอ้ย โดย เพราะว่ามื้อนี้ตู้สิทธิ์ก็กับตู้เวียงกับบ่าวเวียงเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้พากันไปซื้อซี้น 3 โลพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปเอาซี้น 3 โลอยู่ตลาด แล้วก็ไปเอาผักหญ้าคาคิง เป็นหมากตอกหมากแตง เพื่อเอามาเฮ็ดให้น้องแดงน้อยกับช่างที่มาเฮ็ดเฮือนน้องแดงน้อยกินมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยทางทุนฮอนก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะ บ่าวเวียงว่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ ให้มาซื้อและเฮ็ดกินอยู่บ้านน้องแดงน้อยเนาะทุกคนเอ๋ย แต่ตอนนี้บ่าวเวียงกับน้องแดงน้อยก็ได้เข้าไปก่อนแล้วเนาะทุกคนเอ๋ย โดยเดี๋ยวตู้สิทธิ์ก็จะนำหลังเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวก็เข้าไปนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแดงน้อยเนาะมื้อนี้ทุกคนเนาะ และก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเอ๋ย โดยปะ โดยกราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย บ่าวเวียงจักอยู่ทางใดเลยเนาะทุกคนเอ๋ยเนาะ บ่าวเวียงก็ได้เนาะ จักอยู่ทางใดบ่าวเวียงเพิ่น โอ้ ผักหญ้าคาคิงกับแม่น้องแดงน้อยเพิ่นอนามัยเลยมื้อนี้เนาะ โอ้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเนาะ ไกลโพด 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 สบายดีไหมเนี่ย
สบายดี
โอ้ ได้ผักหญ้าคาคิงหลายแท้อันนี้ สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
นี่คือก้อย ก้อยซี้น
ก้อยซี้น ลาบซี้นบ่
ลาบซี้น
โอ้ หมากแตงก็หลายอีหลีเนาะ เอา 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 ใส่ได้น้องแดงน้อยเนาะ
โดย โดย
ปอโทเฮือนกับพี่น้องเลยเนาะ เฮือนซานบ้านช่องกันเนาะ โอ้ มาบัดนี้มีตั้งหินอีกบาดนี่ ปอ มีแต่ผู้เอามาให้ มีแต่คนเอามาให้บาดนี่เนาะ โอ้ ได้มื้อใดอันนี้ บ่ ได้มื้อใดอันนี้
วานนี้
โอ้ มีแต่ได้กับได้บาดนี้เนาะ ทุกคนเลยเนาะ เอา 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 ดีใจ ดีใจนำเนาะ มื้อนี้ก็ตู้วิทย์ ตู้ชิดเนาะ โอ้ย บอกกันลิ้นพันกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเมื่อยๆ แน่ มื้อนี้บ่สบายเนาะ ตู้ชิดเป็นไข้เป็นไอพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เจ็บคอขนาด มื้อนี้กับตู้ชิดกับตู้เวียงก็ได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้เนาะ อยู่เฮือนน้องแดงน้อยอะไรเนาะ ทุกคนเอ้ย
เนาะ ตู้ชิดเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ตื่นนะตู้ชิด
เอา สบายดีตู้
โดย
มาหยังอันนี้
ถือมีดเนาะ
ป้า เข้ามาก็บ่ท่ากันจักดี้เนาะ บัดไปซื้อซี้นก็ยังไปนำกัน เบิ่งหา หลายเติบบ่นี่ ป้า
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีเผื่อซอยเบิดนี่ เกือบเต็มกระซ้ำพุ่นแน่นี่
จักโลบ่เฮาไป 3 โลบ่เฮาไปซื้อนะ
รวมทั้งกระดูกนะ 3 โล
3 โลใช้กระดูกเลยนี่ซะ
ให้แม่เพิ่นไปล้างต้มเนาะพี่น้องเนาะ ตู้ชิดเบิ่งวิดีโอประเด็นอยู่บ่ฮะ
เล่นอยู่ 19 นาทีแล้ว
โดย
เจ้าสิเอาจักนาทีนี่
เดี๋ยวสต็อปไปก่อนก็ได้ตู้ชิด
สต็อปเลยล็อกไว้บ่
โดย
เนาะ
ปลูกง่าย
เพื่อมันสิบ่ฮ้อนเนาะ
เบิ่ง ข้อยสิมาให้กำลังใจตู้เวียงก่อน
โดย
เจ้าล้างแล้วบ่ตู้อันนี้
ล้างเรียบร้อย มาแล้วก็ล้างเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เป็นผักเป็นหญ้านี่คือว่าน้องแดงกับแม่เพิ่นเอาไปล้างเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เจ้าสิเฮ็ดแบบดิบบ่หรือแบบสุกอันนี้นะ
ทางช่างเพิ่นว่าอยากกินโซกเล็กเพิ่นว่า
อยากกินแบบเลือดดิบๆ เลย
โดย น้องแดงก็บ่เคยกินจักเทื่อตัวนี้
บ่เคยกินบ่นะ
แม่น
เดี๋ยวสิถามน้องแดงก่อนเนาะ จักหน่อยเนาะ
โดย
น้องแดงอยู่ไสเด้เนาะ น้องแดงเอ้ย ผู้เพิ่นยังเมียนนั่น
สบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
โดย
ชื่อจังใดเนาะ
ชื่อทีมงานค่ายดี
ค่ายเดค่ายเดบ่
แม่น
โดยเห็นอยู่เนาะ
ชื่อช่องเจ้าไหน
ชื่อช่องแม่น้องมินตาเด้อ
อ๋อโดยเนาะ
ฝากติดตามแน่
โดยเช่นกันเด้อ
โดยฝาก
น้องแดง พี่ come here come here ภาษาอังกฤษ come here มาพี่ <laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้กินข้าวกับลาบชิ้นบ่มื้อนี้ มานี่มายืนพี่ มายืนพี่เคยกินอยู่บ่
บ่าวเวียง
บ่เคย
บ่เคยกินจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้
เนาะ มาพ่อบ่าวนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้
แล้วก็บ่าวซิดเนาะฝากทีมงานค่ายเด
สบายดีเนาะอ๋อ
ทีมงานค่ายเดค่ายเด
โดยสบายดีเนาะ
หากระพบพ่อเพิ่นครั้งแรกพี่น้อง
<laughs> เช่นกันเนาะคือกัน
โดยมาเบิ่งทางเพิ่นทำกับข้าวกันเนาะ
จะเพิ่งไปได้ถามก่อนได้
นั่งเฮ็ดกับข้าวให้สร้างกินบ่นะ
เจ้าอยากกินแบบไหน เจ้าอยากกินแบบไหนลาบก้อยหรือว่าอยากกินแบบปิ้งบ่อยากกินแบบไหน
หัว
ครอบครัวมื้อนี้เนาะ
อยากกินขั่วบ่
มาเพิ่นท่านได้กินข้าวเที่ยงพอดีว่านะเลยจัดให้เพิ่นซะ
อยากกินขั่ว อยากกินขั่วเนาะเดี๋ยว
โดย
แรกคิดว่าสิซื้อมาให้เพิ่นก็ซื้อ
ให้บ่เวียงขั่วให้เด้อ เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นบ่เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
นี่เลยโชว์สีมือให้เพิ่นเลย
มาเฮ็ดให้เลยเนาะ
เฮ็ดบ่เป็น
แม่น
จะต้องมาเฮียนนี่จะต้องขึ้นมาเบิ่งบ่เวียงเฮ็ดจะต้องมาเบิ่งบ่เวียงเฮ็ด
ขึ้นนั่งเทิงเลยก็ได้ล่ะ
โชว์ฝีมือให้สร้าง
นี่มานั่งนี่
ขึ้นนั่งเทิงเลย
เลยพี่น้องทางบ่าวเวียง
แม่น
ไปขึ้นไปนั่ง
เพราะว่า
ข้างบ่เวียงนี่ก็ได้นี่
ล่ะเคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ดบ่น้องแดง
เคยแต่เก่า
เคยอยู่บ่ โอ้
เฮ็ดให้ข่อยกินมึงรู้มือนี่
ไปขึ้นไปล่ะขึ้นเลย
เขินอีกแล้วเขินอีกแล้วเอ้ยเขินเลยแค่
ขึ้นมานั่งอยู่นี่น้องละ
หมักแตงได้หั่นบ่หมักแตงฮะ
น้องแดง
แม่นแน่เนาะให้น้องหั่นหมึกแตงเนาะ
โอ้
เคียงเด้มีอันเดียวบ่
หาเคียงไม่อยู่หนึ่ง
มีมีดบ่ล่ะเบิดละบ่มีด
บ่มีมี
บ่มีมีดโอ้
อ๋อมีมีดบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อหน้าจะได้จัดทั้งมีดได้จัดทั้งเงินหม้อมาให้น้องเพิ่นได้ตู้ชิดได้มืออื่น
มื้อหน้าสิได้จัด
เจ้านั่งลงนี่เวลาเจ้านั่งลงนี่
มือต่อไปนี่ช่องเด้อนี่
ให้กำลังใจบ่าวเวียง
อุปกรณ์ยังทันได้ครบเนาะตอนนี้
แม่นเครื่องครัวเพิ่นก็บ่อันครบปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ข่อย
หมอยังบ่มีบ่
อ้ายกับบ่าวเวียงไปเลาะชื่ออยู่ตลาดลงไปเอาอยู่โฮงขาผู้ได้นี่
หม้อก็หม้อน้อย
เดี๋ยวมื้อ
อ้ายไปแต่2 โมงกลางคืนเมื่อคืนนี่พุ่นยังไม่นอนซ้ำเดี๋ยวนี้นะ
ไปดูตู้ซิปเนาะ
ไปถ่าเอาซีนให้เจ้าได้เดี๋ยวนี้นะ
เช้าเผื่อฉัน ว้
เปิดเอา
ได้จักโล
า
กล้องก่อนเปิดใน
แล้วมื้อนี้
YouTube
บ่ตู้ซิดได้จักโลได้จักโล
ฮะ ประมาณ3 โลบ่ตู้
โดย
3 โลเนาะทั้งกระดูกเพราะมีกระดูกเพราะเนาะ
รวมกันเลยบ่
รวมทั้งเครื่องต้มเครื่องหยัง
แมน
ปวดโคเนาะบ่นี้ สบายดีเด้อ
บ่
โดยสบายด
ไอ้เปิดกล้องมีวยใจให้ก่อยเบิ่งในก่อนน่ะ
โอ้เจ้าซอยนี่รถนะ
คนคือหลายแท้ตู้
สบายดีเด้อเพื่อจะขู่สู่คน
มาหลายมื้อนี้เนาะ โดยสบายดีทั้งน้องจันเนาะ
ก่อยเด้ว่ะ
โดย เปลี่ยนชื่อใหม่นะบ่เดี๋ยว
เจ้าเว้าแต่เจ้าซอยไปน้ำมือเจ้านั่น
จังหน่อยช่วยถึงมื้อเจ้าของ
เอาคักแน่เด้อบ่เวียงเด้อ
ไปเพิ่มมัน
เจ้าน้อยดังนี่อย่าลืมข่อยเด้อ
บ่
ลืมช้าไปนอน
เนาะพี่น้องเนาะ
เผาเอาสิ้นน้ำกันนะ
พุงบินตั้มกระลายขนาดพี่น้องเอ้ย เครื่องครัวเพิ่นก็ยังบ่ครบเนาะตู้ชิดเนาะ
ข้าวคั่วมีบ่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วทั้งว่าเวียงจัดมาแล้วนี่
หมักเพชรได้
มาเบิ่งดูฮะมาเบิ่งดู
ทั้งข้าวคั่วทั้ง
ทั้งข้าวคั่วหมักเผ็ดเนาะพี่น้อง
เปียกแค่มีฮอดขนอบัด
ซื้อรสดีมาไว้นั่นคือใส่เครื่องต้มอะนะ
มีต้มกระดูกเด้เนาะสดกระดูก
ให้มีรสชาติในจังหน่อย
โอ้มีพัดลมอีกบัดนี้เอาพัดพัดพัด
อ๋อน้องแดง
แน่นั่นเหรอวะเนาะ
แบบนี้แหละ
ผู้บ่าวไทยครับบ่าวเวียงไผลอกกว่ากันไผลอกกว่ากัน
เออเนาะ
เออมื้ออื่นจัด5 โลบ่าวเวียง
เนาะ
เอาชิ้นงัวอีก5 โลมื้ออื่นนี่
แดงเพิ่นย่องเป็น
โอ้ยเจ้าหลายได้เจ้า
เนาะ
เมาเนาะ
มามื้ออื่นนี่มีอันแนวมาเซอร์ไพรส์น้องแดงใหม่อีกได้แบบใหม่อีกได้มื้ออื่นนี่ช่องเด้อนี่
เมื่อวานนี่ก็เห็นหอมแก้มกับแม่เมื่อวานนี่ป้าพากันหอมกันเห็นหยังเนาะเมื่อวาน
หอมแก้ม
หอมแก้มกันแสดงถึงหยังเนาะ
โดยโดย
บ่าวเวียงเจ้าระวังมือเจ้าได้บ่าวเวียงเอ้ย
โอ้ย
เจ้าอยากเชียดเนาะบ่าวเวียงเนาะ
โอ้กะเคยเป็นพ่อครัวมาก่อนเนาะกะจะเซียนแน่นอน
บ่หนูแดงหอมแก้มแม่ยังเมื่อวานนี่ล่ะ
วันใด
หักแม่บ่
ใช้อันตาเลือดเอามาให้ข่อยเบิ่งดูฮะบ่าวเวียงอ๋อเหมาะกับเป็นตาแพงเนาะ
น้อยๆแบบน้องแดงเนาะ
น้อยๆคือกับน้องแดงใช่ไหมเนี่ยนะเออเหมาะกันเลย
ของเลยเนาะ
เป็นคิมิโนโตะโคโมะคุมิเนาะ
เพียงเพิ่นกับบ่มีเนาะ
บ่นี่ก็ได้
บ่มีพี่น้องเอ้ยถ่ายสิช่วยกันกับมันเครื่องเพิ่นบ่พอ
เนาะบ่าวเวียงว่าสิ
ซอยบ่บ่เวียงให้ซอยอยู่
กะ
บ่าวเวียงว่า
พักช่วยหยังเนาะช่วย
สิเฮ็ดแบบมันเลือดตาเลือดเลยบ่าวเวียงว่ามื้อนี้
แดงมึงหยังเนาะ
บ่มีมีด
บ่มีพี่น้องเอ้ย
ได้ผ่าน
ฮะเฮ้ย
มีดเอาไว้บ่มีด
บ่ให้น้องแดงนั่งวีอยู่นี่วีแมงวันนี่วี
น้องแดง
เออ
ดำเนาะ
เจ้าต้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเวียง
แม่น
บัดนี้บ่าวเวียงกับข่อยไผรอกว่ากันน่า
เนาะ
บ่เวียงพี่น้องเลยเนาะซอยบักแตง
มีแต่คนมาแพงเนาะ
โดย
มื้อนี้เนาะมาแพงน้องแดงน้อย ใช้ห้องเพิ่นแล้วหรือบ่บ่าวเวียง ห้องเจ้าบ่อันนี้ป้าติดบ่แอร์
เนาะพี่น้องเนาะ
ติดบ่แอร์ติดบ่
บ่
ติดแล้วนะข่อยสิติดให้ไป ติดบ่
ติด
<laughs> ที่นี่ใช่ป่ะบ่ติด เจ้านี่โอ้สองจิตสองใจเจ้านี่
เนาะพี่น้องเนาะ
เออถ่ายมีไฟก่อนเนาะโอเคแม่น้องแดงเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ
มันสิเที่ยง
ยันบ่ทันเวลาสร้างเพิ่นเนี่ยเนาะ
สร้างเพิ่นนั่นน่ะกินข้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวตุชิดตู้เวียงเอ้ย
โดย
เดี๋ยวผักบอนนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวตุชิดไปเบิ่งห้องนอกห้องน้ำก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
นี่บ่เอ้ยเพราะว่า
แน่มาดูหาตัวเวียง
มาสองสามมื้อแล้วเนาะถ้าเห็นแล้วก็แปลกตาลายเลยนั่น
ทุกคนเลยเนาะ กะมาสร้างสีสัน แล้วก็สร้างฮอยยิ้ม สร้างเสียงหัวให้ทางน้องแดงเนาะ แล้วก็ครอบครัวเพิ่น เฮาถ่ายกะเฮาก็บ่อยากแบบว่า กดดัน หรือว่าแบบว่าเข่งขรึมหลายเนาะทุกคนเนาะ กะผ่อนคลายไปนำเนาะ กะสร้างบรรยากาศเสียงหัวไปนำเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตุสิทธิ์รู้สึกเจ็บหัวหลายมื้อนี้ทุกคนเนาะ เพราะว่าตากแดดมาหลายมื้อเลย แต่ก็ยังไหวอยู่ อ่ะ มาเบิ่งห้องน้องแดงน้อย โอ้ มีป่องเยี่ยมอีกทุกคนเอ้ย เนาะ
เพื่อไปซื้อชิ้นมาอยู่ตลาดเนาะ
ทุกคนเอ้ยเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะได้สิมาถ่ายเบิ่งต่อ เดี๋ยวตุสิทธิ์นะฮะ รับโทรศัพท์ก่อน อ่ะ เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้เพิ่นสิเอาตีนเสาลงได้นี่ทุกคนเนาะ
นี่เทลิน 10 เซน
สบายดีเนาะ
เออ
สิเอาเสาลงบ่ ต้อง
เออ
เพิ่นฮองพื้นก่อนบ่อันนี้
โอ้โห ความหนา 10 เซน
ความหนา 10 เซนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮองพื้นก่อน
มันให้มันแข็ง
มื้อเดียวเพิ่นขุดแล้ววานนี่เนาะ แล้วเฉยเนาะ ปอโธ่
แน่นอนบ่
คักหลาย คักหลายเนาะ
ทางเข้าเนาะ
โอ้ เอ้า แม่นหยังเนาะ เฮ็ดหยังเด้ เบิ่ง ไปถามทางนั้นก่อน เพิ่นเฮ็ดอีหยังเด้อันนั้นเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ห้วย พากันเฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ เฮ็ดบ่อนลี้ฮ่มเนาะ ส้นฮ่มลี้แดด พี่น้องเอ้ย เออ เพราะว่าบ้านน้องแดงนี่บ่มีกกไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่อยู่ภาคพุ้น เออ เพราะแบบว่ายามพักผ่อนเนาะ มานั่งอยู่นี่ สิเอาหยังสาเฮ็ดเป็นหลังคานะ โอ้ แพขาวนะบ่ เอาเนาะ โดยดีใจนำ
ยังใหม่นะ
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดห้องตีนเสาเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้าว แม่นหยังพากันล้มกันหยังเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ บ่าวเวียงเว้าควันข่อยพี่น้องเอ้ย
ว่าตู้ชิดไปทางใดเด้วะ
หายโตสมอยอยู่ติ
โดย ตู้ชิดช่วยพักเป็นบ่ตู้ชิด
ซอยหักข่อยคากล้องเด้อพี่น้องเด้อ
บ่
เนาะ มอบให้บ่าวเวียงซะ ว่าซั่นซะเนาะ
เฮ็ด มอบให้บ่าวเวียงเฮ็ดเนาะ
ให้บ่าวเวียงเป็นพ่อครัวซะเนาะ
มันจบเลยเนาะตู้ชิดเนาะ
แม่น
ซอยผัก
เป็นไงบ่าวเวียงใกล้สิแล้วแล้วบ่แม่นยังอันนี้
ไปลวกก่อน
บีบ่อันนี้นะ
เพี้ยเพี้ย
โอ้เพี้ยหวานๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยสบายดี
เพี้ยหวาน
บ่าวามีเนาะ
สบายดี
โดยนั่นสิพี่น้องเอ้ย
สบายดีแล้วก็ต้องมีทั้งทานผสม
บ่หมักแตงนี่สิเฮ็ดซอยกินกับลาบบ่นี่นะ
ทางตู้ทิศไปต้มลงหม้อที่เพิ่นข้างไว้เนาะนี่
ต้มแบบไหนบ่เวียง
แบบทิ่มลงเลยซื่อ
ทิ่มค่าถุงยางเลยบ่
แม่น
เอาแล้ว
เอาบ่แตกบ่
บ่แตกบ่
แตกได้บ่เวียงเจ้าต้องเอาใส่หม้อนี่ก็จังคู่
ได้ใส่หม้อตัวนี้เนาะ
แม่น
เอาเวียงต้องเคยให้เด้อเขาจะเอาไปข้างใส่ให้
สุกเนาะเนาะ
ขอโทษหลายๆมาเบิ่งทางบ่าวเวียงเพิ่นเนาะทำกับข้าวเฮ็ดกับข้าว
บ่าวเสาแดงนี่หลายขนาดเนาะโอ้จะเอาไปเป็นลูกไผ่บ่ได้แล้ว
ช่วงนี้น้องแดงกับเนื้อหอมเนาะทุกคนเอ้ย
กัน
ประมาณนี้ได้
แต่ก่อนบ่าวเวียงมาหาน้องแดงพานั่งอยู่ใช้บ่าวเวียง
โอ้อันนั้นได้
ฮะ
นั่งอยู่ข้างๆเนาะ
<laughs> บางคนพร้อมบ่
บางคนพร้อม
ญาติคนเห็นเนาะ
ย่านแต่คนเห็นเนาะตอนนี้นะก็ได้พี่น้อง
บ่มีฮอตบอลซีรีส์บาดนี้
แม่น
เนาะอิจฉาบ่าวเวียงเด้ข่อยอยากเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้
อาตุชิดหวาน
เอาไปคางใส่ไผบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งเนาะทางนี่เด้อเนาะ
เจ้านี่
ใช้เตาไผนะบ่เวียงใช้โอ้เนาะเอาที่เอาเพียมาต้มพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดแม่น้องแดงต้มก็ได้เนาะแม่น้องแดงเนาะอ่ะเพียต้มต้มเด้อ
โดย
แมงวันลายเนาะพี่น้องเนาะ
กินดีขนาด
เฮ็ดกินยังทางนี้
ลาบซี่
บ่เวียงเป็นพ่อครัวโดยเฉพาะมาเนี่ย
มาโดดเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวว่าเขามี
โดย
น้องแดงถือก่อน
มาฝากเพิ่นโดดพอดีจัดให้เพิ่นเลย
ปลาคนนี้
แป๊บหนึ่งเนาะโดยน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าตุชิตก็เข้าไปถามไทยแล้วก็ได้เอาซีนเข้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านน้องแดงน้อยเนาะ ตู้สิทธิ์ก็ได้ออกมาปิดคลิปเนาะ มื้อนี้ บัดนี้ก็เมื่อยมื้อนี้เนาะ ทุกคนเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใด เว้าจาอันใดบ่ถูก หรือว่าเว้าเก้อๆ กากๆ ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าตู้สิทธิ์บ่สบายเนาะ เป็นไข้ แล้วก็ปวดกระตนกระโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็ใกล้จะเบิดห่วงแล้วเนาะ ทางครอบครัวน้องแดงก็ได้ ตู้สิทธิ์ว่าสิมีครบเบิดแหละเนาะ ห้องน้ำบ่ แล้วก็เฮือนก็ได้ต่อเติมใหม่หลายอย่างเนาะ น้องแดงจะมีห้องนอนห้องหยัง แล้วก็ยังขาดหลักๆ ก็คือไฟฟ้าเนาะ ก็คือยังบ่มีไฟฟ้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็ตู้สิทธิ์กับตู้เวียงก็ได้เอานี่แหละเนาะ คือเห็นเนาะทุกคนเอ้ย ก็เอาซี้นมาเฮ็ดกินเที่ยงเนาะ ซี้น 3 โล ซี้นงัว ทุกคนเอ้ย โดยก็มีน้อยก็ซอยน้อย มีหลายก็ซอยหลายเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่ากันเนาะ ก็เห็นหลายๆ คนเข้ามาซอยเหลือน้องเนาะ ถึงจะบางคนก็มีหน่อยก็เอามาหน่อย ก็หลายคนมาซอยกันมันก็เป็นหลายเนาะทุกคนเอ้ย โดยสามัคคีก็คือพลังเนาะทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสุดท้ายนี่ตู้สิทธิ์ก็บ่มีหยังให้อีกแล้วเนาะ นอกจากคำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของตู้สิทธิ์เบิดสู่คู่สู่คน จงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อพี่น้องเอ้ย โดยถ้าหากว่าผู้ใดเนาะที่ต้องการช่วยเหลือน้องแดงทุกคนเนาะ ก็ติดต่อทางตู้สิทธิ์ได้เนาะ โดยตู้สิทธิ์ก็จะพร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเบิ่งคลิปของตู้สิทธิ์แล้วก็อย่าเพิ่งข้ามโฆษณาเด้อทุกคนเอ้ยเนาะ เพื่อให้ตู้สิทธิ์มีรายได้จากช่องยูทูบเนาะทุกคนเนาะ โดยเพื่อตู้สิทธิ์จะมีเงินใส่น้ำมันรถไปแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ยากจน ผู้ที่ด้อยโอกาสเนาะทุกคนเนาะ โดยสุดท้ายนี้ตู้สิทธิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี